ค่ะเอาละค่ะ ไปดูงานวิจิตร ห้า ภาคที่จัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นใน ห้า จังหวัด ห้า ภาคค่ะ ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดชลบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดพิษณุโลกค่ะ โดยเมื่อคืนนี้จัดที่จังหวัดชลบุรีในพื้นที่เกาะลอย อำเภอศรีราชา ภายใต้แนวคิดเกาะใต้น้ำมหัศจรรย์ เปิดโลกเหนือจินตนาการ เสมือนก้าวเข้าสู่โลกใต้ท้องมหาสมุทร เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของโลกใต้ท้องทะเล งานจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปี ทุกคนเชื่อไหมครับว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่เกาะลอยศรีราชาบ้านของเราดูมีชีวิตชีวาและสวยที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วครับ
ภาพมุมสูงที่ทำให้เห็นความสวยงามของงานวิจิตรห้าภาคในพื้นที่เกาะลอยอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ พบกับไฮไลท์การแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการ ได้แก่ม่านน้ำเนรมิต มหาสมุทรอควาเรียม มหัศจรรย์ภูผาสู่มหาสมุทร ซึ่งกิจกรรมภายในงานค่ะ การจัดจำหน่ายอาหารจากผู้ประกอบการร้านค้าภายในชุมชน การแสดงดนตรีจากศิลปินชั้นนำและศิลปินท้องถิ่น อย่างค่ำคืนนี้ค่ะ ก็พบกับวง Slap Kiss ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ตอนนี้เนี่ยก็กำลังสนุกสนานกันเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มีชาวชลบุรีและนักท่องเที่ยวเดินทางไปร่วมงานกว่า สามหมื่น คน ภายในงานเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจไปกับเทศกาลแสงไฟดิจิทัลอาร์ตสุดตระการตา ที่ถ่ายทอดความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย ผ่านการจำลองบรรยากาศของผืนน้ำ สัตว์ทะเลน้อยใหญ่และปะการัง เปรียบเสมือนอัญมณีใต้ท้องทะเล เมื่อได้เดินเข้ามาในงานแล้วจะให้ความรู้สึกเสมือนดำน้ำอยู่ใต้เกาะใต้น้ำค่ะ พร้อมความมหัศจรรย์เหนือจินตนาการด้วยเทคนิคการแสดงแสงเสียง ผสมผสานกับ Projection Mapping ตกแต่งไฟ การแสดง Lighting ที่สวยงาม สร้างความตื่นตาตื่นใจ โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งทางททท.กำหนดจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงนอกฤดูกาลหรือ Green Season ผ่านการจัดกิจกรรม Festival and Sport Tourism ให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้และเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ผลักดันประเทศไทยก้าวสู่การเป็น Tourism Hub ให้ได้เที่ยวได้ทั้งปี เที่ยวได้ทุกซีซั่น ทั้งในพื้นที่เมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวทั่วประเทศค่ะ